ฝั่งโขงแม่น้ำมหัศจรรย์ งามดังสวรรค์ วันสถาปนา
เจริญพร พวกเราทุกท่านทราบไหมเอ่ยว่า ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ที่เรากำลังจะร่วมกันสร้างที่พุทธอุทยานนานาชาติ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเนี่ย มีความสำคัญอย่างไร ต้องบอกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านมีวิสัยทัศน์ลึกซึ้งมากเลยเนี่ย เพราะจริงๆแล้วจุดนี้จะมีความสำคัญมาก เนื่องจากเป็นจุดที่กล่าวได้ว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกบาดาล โลกมนุษย์ แล้วก็โลกสวรรค์ ทุกๆปี พญานาคจะขึ้นมาปล่อย บั้งไฟพญานาคเนี่ยเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระลึกถึงในวันที่พระองค์เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สามเดือนโปรด เทพบุตรพุทธมารดาเสร็จ เป็นวันเปิดโลกที่สวรรค์โลกมนุษย์แล้วก็ สัตว์ในอบายเนี่ยเห็นทะลุถึงกันหมดเนี่ยเราจำได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นปกติเราดูสิว่า เรื่องราวที่เป็นเรื่องอัศจรรย์ เป็นเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ยมันต้องฟลุกฟลุกนานๆเกิดทีคาดการณ์ก่อนไม่ได้ แต่เฉพาะที่แม่น้ำโขงนี้เท่านั้นเนี่ยโดยเฉพาะที่ พุทธอุทยานนานาชาตินี้ เป็นจุดที่ ปาฏิหาริย์มาตามนัด ระบุเวลาได้ทุกปี ปีหนึ่งพบกันหนึ่งวัน ในวันออกพรรษา มาชุมนุมแล้วประชุมพร้อมกันปั๊บเนี่ยไม่ผิดหวัง พญานาคจะมาพ่น บั้งไฟเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอด สองพัน กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยอพยพจากอินเดียมาถึงแม่น้ำโขงตอนนี้นะรวมศูนย์อยู่ณที่นี้ ต้องถือเป็นเรื่องอัศจรรย์มากๆเลยนะ เคยมีบางท่านที่ไม่อยากจะเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไม่อยากจะเชื่อเรื่องว่าพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์จริงไม่เชื่อพระไตรปิฎก ไม่เชื่อว่ามีสวรรค์ไม่เชื่อว่ามีพญานาคเนี่ย ก็จะพยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ไปในแง่มุมต่างๆเช่นมีบางคนก็บอกว่าเกิดจากแก๊สหมักหมมอยู่ใต้แม่น้ำ พอถึงวันเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวงก็เลยดึงดูดแก๊สลอยขึ้นมาแล้วก็ติดเป็นบั้งไฟขึ้นมา เรื่องนี้จริงๆถ้าเกิดวิเคราะห์อย่างปกติเนี่ยอย่างเป็นกลางเราจะพบว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นเพราะวันเพ็ญทำไมปีหนึ่งสิบสองเดือนต้องมีเฉพาะวันเพ็ญเพ็ญเดียวคือมันออกพรรษาด้วยล่ะ วันเพ็ญอื่นอีกสิบเอ็ดครั้งทำไมไม่มี นอกจากนี้เนี่ยบอกว่าเป็นเพราะแก๊สขึ้นมาแล้วติดไฟนะ อย่าว่าแต่แก๊สหมักหมมเลย ลองเอาแก๊สเป็นถังที่เขาอัดแน่นเนี่ย ไปลงใต้ก้นแม่น้ำโขงเลยเปิดวาล์วปล่อยแก๊สแบบเต็มที่เลยดูซิว่ามันจะติดไฟหรือเปล่า เราจะพบว่าไม่มีทางติดไฟเด็ดขาด สิ่งนี้จะเกิดขึ้นมาได้เป็นสายๆเป็นร้อยๆลูกในวันเดียวเนี่ยนะ อธิบายอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากด้วยความจริงเท่านั้นว่า มาจากพญานาคที่พ่นบั้งไฟ มาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวโลกทั้งหลายตอนนี้กำลังตื่นตัวและสนใจพระพุทธศาสนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวที่นี่เมื่อเราสร้างปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์เสร็จแล้วเนี่ยจะกระจายขยายไปอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันที่สื่อสารเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็ว ทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook ใน โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆมากมายเนี่ยพอเรื่องราวออกไปแล้วเนี่ย ต่อไปคนทั้งโลกจะหลั่งไหลมาที่นี่มาพิสูจน์ความจริง นี่เราจะเห็นว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านตั้งชื่อไว้ไงเอ่ย พุทธอุทยานนานาชาติเห็นไหมเอ่ย หลวงพ่อท่านตั้งใจอยู่แล้วว่าที่นี่เนี่ย จะมีผู้คนจากทั้งโลกนานาชาติหลั่งไหลมาเป็นแสนๆคนถึงต้องรวมที่ไว้กว่าสามร้อยไร่เนี่ย มาเห็นมารอพิสูจน์ปรากฏการณ์มหัศจรรย์เมื่อเห็นกับตาจะๆอย่างนั้นเนี่ยความศรัทธาจะเกิดเพิ่มพูนขึ้นมาแล้วน้อมนำมาสู่การ ประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงธรรมกายภายใน ไปรู้ไปเห็นในความจริงของโลกและชีวิตตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเราไว้ งั้นจะเห็นนัยยะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านฝากไว้เยอะนะ แม้แต่ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์รูปฟอร์มท่านมาจากไหนเอ่ย จำลองมาจากสวรรค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเห็นบั้งไฟพญานาคเกิดศรัทธาเกิดแรงบันดาลใจเอ๊ะ มีจริงนี่ไม่ใช่ข่าวลือเห็นกับตาตัวเองจะๆแล้วเนี่ยอยากจะรู้ว่าสวรรค์เป็นอย่างไร นี่ไงปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์เนี่ยเหมือนชะลอเจดีย์จากสวรรค์มาตั้งอยู่ตรงหน้าให้มากราบไหว้บูชาด้วยความเคารพศรัทธาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ที่เรากำลังร่วมกันสร้างเนี่ยนะก็จะกลายเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธนานาชาติเป็นจุดเชื่อมต่อ ระหว่าง โลกบาดาลโลกมนุษย์โลกสวรรค์แล้วยังเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง บุคคลที่สนใจในพระพุทธศาสนาทั่วโลก ให้น้อมใจเข้ามาเกิดศรัทธาแล้วนำมาสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมกายภายใน เพราะฉะนั้นพร้อมๆกับการที่ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์สร้างสำเร็จเนี่ยเราสังเกตที่วัดก็จะเสร็จพร้อมๆกันนะไล่ๆกันอาคารร้อยปีคุณยายจารย์ก็จะเสร็จ ที่จอดรถก็จะเสร็จ อาคารพระผู้ปราบมารอาคารหนึ่งไม่มีสองคุณยายจารย์ก็จะเสร็จไปพร้อมๆกันก็จะเป็นสัญลักษณ์ว่า พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายกำลังจะขยายไปทั้งโลกแล้ว เพราะฉะนั้นวาระพิเศษที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้บุญใหญ่กับเราอย่างนี้นะให้รวมใจเป็นหนึ่งกับท่าน แล้วช่วยกันทำให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์เลยเนี่ย เราเป็นผู้ชะลอเจดีย์บนสวงสวรรค์มาให้มนุษย์ทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา แล้วน้อมนำมาสู่การประพฤติปฏิบัติธรรม อานิสงส์ผลบุญพวกเราทุกคนที่สร้าง แน่นอนว่าละโลกแล้วเราจะไปไหนกันเอ่ย ดุสิตบุรี วงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ ติดตามสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ กับมหาปูชนียาจารย์ตลอดไปทุกภพทุกชาติ ด้วยอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่พรั่งพร้อมบริบูรณ์ ด้วยสรรพสมบัติทั้งปวง เพราะฉะนั้นวาระพิเศษนี้มาเอาบุญใหญ่ สร้างปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ ณ พุทธอุทยานนานาชาติ เพื่อเป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธทั่วโลกมาสู่การประพฤติปฏิบัติธรรมกันเถิด เจริญพร
ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ศูนย์กลางพระพุทธศาสนาริมฝั่งโขง ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ในพิธีตอกเสาเข็มต้นแรกสถาปนาปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ ศูนย์รวมใจชาวพุทธบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งโขงณพุทธอุทยานนานาชาติบนพื้นที่กว่าสามร้อยไร่ที่กัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรอนงวรรณเทพสุทินเป็นตัวแทนครอบครัวเทพสุทินถวายที่ดินผืนนี้ไว้ในพระพุทธศาสนา และในค่ำคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมจุดโคมประทีปปล่อยโคมลอยและลอยกระทงถวายเป็นพุทธบูชา ให้แสงแห่งธรรมสว่างไสวทั่วพื้นดิน ท้องฟ้าและท้องน้ำณพุทธอุทยานนานาชาติริมฝั่งโขงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำหรับผู้มีบุญที่ร่วมสร้างปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ จะได้รับค้อนเศรษฐีสวรรค์ตอกแล้วรวยเพื่อร่วมตอกเสาเข็มจำลองในพิธีตอกเสาเข็มต้นแรกสถาปนาปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ สามารถติดต่อขอร่วมบุญได้ที่ ผู้ประสานงานภาคทุกภาคที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ปทุมรัตน์ธรรมเจดีย์ พุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขง สิ่งมหัศจรรย์ที่เดียวในโลก